การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางเกษสุนีย์ ตู้สุพรรณ ผู้ขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประกอบการพิจารณา เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าดังนี้ค่ะ
ดิฉันเข้ารับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านคลองลึกพัฒนา อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา สิบสอง ปี สาม เดือน ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน ยึดมั่นในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นแนวทางในการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ของครูที่ดีต่อสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ และเป็นที่ยอมรับของผู้ร่วมวิชาชีพดิฉันพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถอยู่เสมอ โดยการศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆ เข้ารับการอบรม และสังเคราะห์องค์ความรู้ เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เกิดผลของการพัฒนา บรรลุตามเป้าหมายการจัดการศึกษา ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับการใช้กระบวนการของโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน เพราะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบดังกล่าว นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการสังเกตสิ่งใกล้ตัว เมื่อพบสิ่งที่ตนสงสัย ต้องการหาคำตอบ นักเรียนจะใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง จนค้นพบคำตอบ ส่งผลให้การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ และผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น ดังนี้ ค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยปีก่อนหน้า สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ระดับสังกัด ระดับภาค และระดับชาติ ค่าเฉลี่ยผลการเรียนระดับสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยปีก่อนหน้า และนักเรียนมีผลการประเมินตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป มากกว่าร้อยละแปดสิบ ของทั้งสองปีการศึกษานอกจากนี้ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังที่กล่าวมา ยังทำให้นักเรียนมีองค์ความรู้ในเรื่องที่ศึกษา สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ได้ด้วยตนเอง สามารถถ่ายทอดความรู้ แนวคิดและการนำเสนอผลงานของตน จนได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีระดับชาติอย่างต่อเนื่อง เช่น รางวัลชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ และผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมระดับภาคเหนือ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานสเต็มศึกษาดีเด่นระดับภาคเหนือ ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วม แข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง รางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ เพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดในเวทีนานาชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองลึกพัฒนา ให้เกิดผลสำเร็จและบรรลุตามเป้าหมายของการพัฒนา และได้รับการยอมรับถึงผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นเชิงประจักษ์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ระดับจังหวัดกำแพงเพชร รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเกียรติยศ สาขา การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ รางวัล เค พี พี อี Award ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร รางวัลครูที่ปรึกษานักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบหก และครั้งที่ หกสิบเจ็ด รางวัลครูที่ปรึกษานักเรียน จัดทำผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์แนวคิดใหม่ ระดับชาติ เพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ หกสิบเอ็ด ของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูที่ปรึกษานักเรียน เข้าร่วมประกวดโครงงานดีเด่นสเต็มศึกษา รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาตนเอง จนประสบผลสำเร็จ มีผลงานเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นวิทยากรเครือข่ายท้องถิ่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา เป็นครูพี่เลี้ยงสเต็มศึกษา ในการอบรมทางไกลของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท รวมทั้งได้รับความไว้วางใจจากศูนย์เครือข่ายการศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้เป็นวิทยากรในการอบรมนักเรียน และคณะครูในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์มาโดยตลอด ดิฉันส่งเสริมให้นักเรียนเผยแพร่ผลงานและชิ้นงานของตนต่อชุมชน นักเรียนได้แสดงศักยภาพของตน โดยการสาธิตและอธิบายหลักการทำงานของผลงานที่ตนเองสร้างสรรค์ เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ปกครอง นักเรียน และผู้ที่สนใจ ส่งผลให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการทำกิจกรรม องค์ความรู้ที่ยั่งยืน และสามารถต่อยอดความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันมีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ยินดีน้อมรับทุกคำแนะนำจากนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมงานและชุมชน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น และที่สำคัญ ข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิในครั้งนี้ จะเป็นแนวทางให้ดิฉันพัฒนาตนเอง และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาติต่อไป ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้